เวลาเราดูข่าวเช้าๆเดี๋ยวคุณครู นะครับไปล่วงละเมิดทางเพศเด็กไปคุกคามทางเพศกับเด็ก ใช้วิธีหลอกแลกกับเกรดหรืออะไรก็แล้วแต่ละครับท่านผู้ชมหลากหลายวิธีการเนี่ยเวลาเราเห็นข่าวนี้เราก็รู้สึกเศร้าใจเสียใจนะครับเพราะนึกว่าแหมคุณครูเนี่ยมันเป็นพ่อพิมพ์ของชาตินะ เป็นเรือจ้างที่จะนำนักเรียนเนี่ยขึ้นฝั่งไปได้ดิบได้ดี ว่างั้นเถอะแต่ก็มีข่าวแบบนี้อยู่เสมอ แต่ก็ต้องบอกตรงๆว่าจริงๆคุณครูที่ดีมีเยอะครม.บอกอยากกระนั้นเลยครูที่ทำผิดเกี่ยวกับเรื่องของเพศเนี่ย นะครับระหว่างที่ตั้งกรรมการสอบก็ให้ออกไว้ก่อนเลยคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ทำผิดวินัย และจริยธรรมร้ายแรงด้วยนะก็คือล่วงละเมิดทางเพศแล้วก็คุกคามทางเพศชู้สาวใช้สื่อออนไลน์คุกคาม เนี่ยเขาไว้ประชาสัมพันธ์ติดต่องานข่าวสารส่งรูปโป๊อย่างเงี้ย แบล็กเมลอย่างเงี้ยนี่รวมถึงทุจริตและยาเสพติดด้วย เพราะฉะนั้นครู รวมถึงบุคลากรทางการศึกษาเนี่ยถ้าผิดวินัยเหล่านี้ท่านผู้ชมครับ แล้วมีการ ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบ เขาบอกว่าหลังจากนี้ไป หากมีหลักฐานเพียงพอแต่ต้นซึ่งต้องมีอยู่แล้วเพราะเวลาตั้งกรรมการสอบ ผู้ปกครองของเด็กนะก็ต้องพาเด็กมานะแจ้งความบอกสื่ออะไรกันแล้วแต่เพราะฉะนั้นถ้ามีหลักฐานเพียงพอแต่ต้นก็ให้ครูคนนั้นออกไปก่อนเลย แล้วก็พักใบอนุญาตระหว่างสอบด้วย ถ้าพบว่าผิดจริง ไล่ออกเลยฮะ ไล่ออกเลย คือเวลาออกในข้าราชการเนี่ยมันจะมี3ระดับคือลาออกก็คือออกเอง ออกเองเนี่ยถ้าเกิดว่าอายุงานได้ก็ยังมีได้บำเหน็จบำนาญได้ ให้ออกนี่ก็ยังได้และสุดท้ายแรงสุดคือไล่ออก บำเหน็จบำนาญอด จบเลยนี่คือแรงสุดละ เพิกถอนใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูอีก ก็คือไล่ออกแล้ว ต่อไปคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอาชีพครูที่ไหนละ ไปขายก๋วยเตี๋ยวไปอะไรก็ได้ แต่ครูไม่ได้ละ แล้วก็แจ้งความดำเนินคดีผมดูในรายละเอียดเนี่ยตรงแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยสถานศึกษาเขาจะเหมือนเป็นตัวกลางในการประสานให้ผู้ปกครองของเด็ก เจ้าทุกข์เนี่ย ไปแจ้งความดำเนินคดี